จะบอกว่ากร่างไม่ไหวแล้ว คือบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายของตามทางเท้าเนี่ยเขาจะไม่อนุญาตนะ ทางเทศกิจจะต้องไปห้ามปราม
อืม จัดระเบียบ
จัดระเบียบ แต่ว่ากรณีนี้เนี่ยเป็นพ่อค้าที่ขายทุเรียน พอเจอเทศกิจปุ๊บมาห้าม โมโหไม่ยอม
อะไรอยู่ในมือ
คือถือมีด
มีดอยู่แล้วจะปอกทุเรียน
ไม่เอามาขู่เจ้าหน้าที่เทศกิจเลย
โอ้
คือไม่พอใจเขาคุณผู้ชมครับ ไปดูภาพหน่อยค่ะ
เลยยกเลย ไปให้ยกเลย
โห คือไม่ได้ถืออยู่ในมือเฉยๆด้วย
อืม
เดินไปคว้ามาขู่แบบตั้งใจต้องใช้คำนี้ได้ไหมเพราะมีดมันวางอยู่ตรงท้ายกระบะ ไม่ได้อยู่ในมือแบบกำลังจะปอกทำมาหากินไม่ใช่วางอยู่ตรงท้ายกระบะตรงนั้นที่เปิดแล้วพอมาถึงด้วยความโมโหก็มาคว้ามีดเลยอย่ามาจับทุเรียนผม
เออทำไมจับไม่ได้ล่ะ ก็ในเมื่อคุณจอดรถบริเวณนี้เขาห้ามมันผิดกฎหมาย
เนี่ย
เออผิดแล้วก็
แล้วยังกลางใส่เขาอีกเนาะ
ใช่ คือเจ้าหน้าที่เทศกิจเนี่ยเขาเข้าไปตักเตือนบอกว่าห้ามจอดรถขายของบริเวณนี้นะอ่าพ่อค้าทุเรียนก็รีบลุกขึ้นเลย ไปหยิบมีดที่วางอยู่ท้ายรถกระบะเนี่ยเข้ามาขู่เทศกิจ ไม่ยอมให้ทางเทศกิจเขายกทุเรียนไป แล้วบอกว่าไม่กลัวหรอก รถคันนี้เป็นรถของกู และไม่กลัวที่จะเสียค่าปรับด้วย เทศกิจที่มากันประมาณ สี่ห้า คนก็ช่วยกันต่อรอง คือไม่อยากให้เกิดเหตุรุนแรงไง
เออคุณเคยเจอไหม
อืม
คนดื้อนะอยากขายอ่ะบางคนยอมแลกอ่ะโดนล็อกล้อแลกกับได้ขายทั้งวันเขาบอกคุ้มกว่าอีกขายทั้งวันได้ไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่าไปจ่ายค่าล็อกล้อแต่อันเนี้ยเขาไปถึงเขาไม่ได้จะล็อกล้อเพราะคนละหน่วยงานกันถูกไหมนั้นตำรวจจราจร อันนี้เทศกิจเขาจะต้องให้ออกไปเลยอ่ะแล้วคราวนี้ก็คงจะมามุกนี้ไม่ได้แล้วไอ้มุกที่ยอมจ่ายค่าปรับอ่ะ
ค่ะ
เขาไม่ยอมอ่ะ
เจ้าหน้าที่เทศกิจที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาแถวแถวทุ่งครุเวลาประมาณ สิบโมงเช้าค่ะ ก็ได้รับแจ้งนะคะว่ามีพ่อค้าจอดรถขายทุเรียนอยู่ริมถนน ซึ่งมันก็กีดขวางช่องทางการจราจร ก็ทำให้รถติด ตัวเองก็เลยลงพื้นที่ไปเจอพ่อค้าคนนี้กำลังขายทุเรียนให้กับลูกค้าพอดีค่ะ ซึ่งคุณรู้ไหมไม่ใช่คนใหม่หน้าใหม่นะ เป็นพ่อค้าคนเดิมเพราะจำได้เคยจอดรถขายแบบนี้เคยเตือนไปแล้วก็กลับมาขายอีกค่ะ เตือนหลายครั้งแล้วด้วยค่ะ ทีนี้พ่อค้าคนนี้ทำท่าเหมือนจะเชื่อฟังนะ แต่สุดท้ายก็กลับมาขายที่เดิมอีก รอบนี้เนี่ยตัดสินใจว่าต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาดแล้วล่ะ ก็เตรียมที่จะยึดทุเรียน แต่ว่าพ่อค้าคนนี้เขาไม่ยอมค่ะ ถึงขั้นข่มขู่เจ้าหน้าที่เลย
ถ้าณตอนนั้นตอนที่เขาชักมีดขึ้นมาใช่ไหมฮะเราก็เกิดเฮ้ย ทำไมต้องถึงขนาดนี้อะไรประมาณนี้ฮะเพราะว่าเราอ่ะก่อนหน้านั้นเราไปเนี่ยเราก็ ตักเตือนเราก็พูดดีเรานี่มาตลอดเลยจนคือเขาไม่เคยปฏิบัติเชื่อฟังเราเลยฮะคือพอเขาหยิบมีดขู่เข้ามาเนี่ยผมก็เอาละผมก็กลัวว่าทางลูกน้องของผมเนี่ยจะเกิดอันตรายนะครับ
<laughs>
เนี่ยหลังเหตุการณ์คลี่คลายไปเนี่ยนะครับก็มีการเรียก พ่อค้าทุเรียนเข้าไปพบที่สำนักงานเขตทุ่งครุก็ยังคงมีพฤติกรรมเหมือนเดิมคือไม่กลัวก็ยังข่มขู่พนักงานเทศกิจอยู่ล่าสุดก็เลยเข้าไปแจ้งความที่สภ.ทุ่งครุด้วย หลังจากนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วล่าสุดมีข้อมูลมาว่ากลับไปดูยังขายอยู่ที่เดิมอยู่เลย
อืมคุณผู้ชมคะซึ่งจริงๆแล้วการจอดรถขายสินค้าริมถนนมันผิดพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กรณีห้ามขายหรือว่าจำหน่ายสินค้าซึ่งบรรทุกบนรถยนต์รถจักรยานยนต์หรือว่าล้อเลื่อนบนถนนหรือในสถานสาธารณะค่ะจริงๆแล้วมีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทแต่ว่าคือคุณขายของบางทีกำไรก็ไม่ได้มากมายนะอย่าให้โดนปรับเลยจริงๆเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่อยากจะปรับนะแต่ว่าเห็นแบบนี้มันบ่อยเกินไปยังไงก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายค่ะ
อืม ก็คือขายขายได้ประกอบสัมมาชีพสุจริตไม่มีปัญหา แต่อย่าไปเบียดเบียนคนอื่นเพราะอย่าลืมว่าถนนน่ะชื่อถนนก็บอกอยู่แล้วให้รถสัญจรคุณไปจอดหนึ่งช่องไปขายของเขาก็ไม่ได้ใช้ช่องจราจรนั้นในการสัญจรแล้วถูกไหมก็เป็นการไปเบียดเบียนคนอื่น
ค่ะ อือ
ต้องไม่ขายของบนความเดือดร้อนของผู้อื่นเขาด้วย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ